นี่เป็นบ้าน คือเสียงนกคือเสียงหยัง ข้างในครับ งองอกงอแงก <laughs> เป็นรูปศิลปะปันเขากวางเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วก็ แต่เว้นคำค่อยลงแล้วเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรงๆ สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันคือเก่าครับเมื่อนี้ เป็น เย็นครับมันเรียกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับเมื่อนี้ช่วงค่ำๆมา ชมบรรยากาศยามมื้อแลงกันครับพี่น้อง มาเบิ่งแปลงดินที่ว่าจะปลูกหญ้าครับนี่ ช่วงหน้าหนาว จะปลูกหญ้า มีหญ้าชนิดหนึ่งเนาะครับว่าที่ทนกับความหนาว หยอดเมล็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นจะขึ้นมา เป็นหญ้าสำหรับวัว ซึ่งก็หยอดเรียบร้อยแล้วครับนี่ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา ทำการไถกบต่อฟาง ไถกบต่อฟางไว้ เอาลอตเตอรี่มาปั้นเนาะครับเนียนเลยเรียบละเอียด แต่ก็มีรถมาหยอดครับนี่หยอดเป็นแถวเลย หยอดเป็นแถวเลยตามแนว จะเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณเดือน กุมภามีนาแล้วครับนี่ ช่วงหน้าร้อนมากอะงามขึ้นทันทีเลย แต่ว่าฝนหิมะลงมาเป็นน้ำแข็ง หญ้าเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เป็นหญ้าที่ทนกับความหนาวได้เอามาปลูกไว้สำหรับวัว ดินก็บ่ให้ว่างเปล่า หลังจากทำให้ทำหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาปลูกหญ้าต่อไปอีกครับพูนแปลงหนึ่ง แปลงนั้นก็แม่นครับนี่ แปลงนั้นก็ปลูกหญ้าคือกัน จะปลูกทุกปีครับพี่น้องนี่ แปลงนี้ก็ปลูกคือกันจะปลูกทุกปี บรรยากาศงามๆนะครับในแมลง จึงก็มี ภูเขาล้อมรอบเลย มีภูเขาล้อมรอบ อาจจะเป็นที่ราบเนาะครับนี่ แต่ก็บ่เยอะ ส่วนทั้งขานี่ก็จะเป็นเขาไปเบิดเลยตลอดแนว ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะครับเป็นช่วงฤดูหนาว ใบไม้ก็มีการเปลี่ยนสีบ้าง ต้นไม้ก็มา อาจจะตัดไว้เนาะครับช่วงหน้าหนาวก็มาแต่งกิ่ง ช่วงหน้าหนาวแต่งกิ่งไว้ เป็นการแต่งกิ่งไว้นะครับเพื่อว่า จะได้ ออกหมากออกผลช่วงฤดูใบไม้ ใบไม้ผลินะครับจะเป็นช่วงหน้าร้อนใบไม้จะโป่งใบออกมาจะขึ้นเป็นสวยงาม ต้นสน ต้นสนก็ตัดแต่งไว้ให้กันเนาะครับนี่ นี่เป็นบ้าน คือเสียงนกคือเสียงอย่าง นี่บ้านอยู่กลางป่าดิพี่น้องนี่ป่า <laughs> ป่าริมทางนี่ บ้านเก่าแก่ ตอนนี้ก็เป็นบ้านเก็บของนะครับเก็บของอ่าเป็นของเลือดใส่ของ ที่แต่ก่อนก็เป็นบ้านเนาะครับมาสมัยนี้ก็ย้ายเข้าไป อ่าย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองในข้าง เข้าไปอยู่ในเมือง หรือว่า ไปทำเฮาทำสวนทำโดมก็เป็นปลูกบ้านอยู่ไหมเนาะครับ คือเสียงนกใหญ่ห้องนกใหญ่อยู่นี่ ทางเส้นนี้ก็ไปหาปลาครับในทางไปหาปลาอยู่ อาจจะมีแม่น้ำใหญ่อยู่ทางนี้ อันนั้นแล้วเขาก็ขี่รถเครื่องไป ใบนี่เปิ้นเพิ่น เปลี่ยนมาเป็นสีนี่เพิ่นจะเหี่ยวแล้วบ่นี่ โอ้แห้งแล้ว แห้งแล้วพี่น้อง แห้งแล้วเหลือแต่จะร่วงลงเนาะ ก็อยาก บอกให้พี่น้องฮู้ว่าเนาะครับเนาะตอนนี้ สาวหนองคายพาเลาะเปลี่ยนมาเป็น จันวลีชาแนลแล้วครับพี่น้อง อยากมาแจ้งเตือนให้พี่น้องทราบ เปลี่ยน เปลี่ยนจากสาวหนองคายพาเลาะมาเป็นจันวลีมือสีเป็นจันวลีนะครับ เปลี่ยนตามโมเดลเปลี่ยนตาม Gmail อยู่ใน อ่า YouTube เป็นจันวลีเนาะครับ ชื่อช่องก็เลยมาเปลี่ยนเป็นจันวลีคือกัน ต้องขอโทษขออภัยแล้วครับนะพี่น้องเนาะ ก็คงจะจำกันได้เนาะครับบ่านี้ คงจะจำได้เสียงนี้เสียงนี้ เป็นของจันวลีแล้วครับบันต่อไป จันวลีชาแนลแล้วนะครับเด้อพี่น้อง เปลี่ยนใหม่ อยากจะเป็นจังไดเนาะก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชื่อ หรืออาจจะ ผิดหรือถูกก็บ่รู้เนาะครับเฮาก็เปลี่ยนไปแล้วเป็น จันวลีชาแนลแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากไว้คือเก่าครับ ช่องสาวหนองคาย กับจันวลีก็ เปลี่ยนมาเป็นจันวลี Channel นะครับ ก็พี่น้องจำโปรไฟล์ได้คือเก่าแล้วนะครับเนาะ ถึงจะเปลี่ยนไปยังไงก็โปรไฟล์เฮาบ่เปลี่ยนครับโปรไฟล์เอาจะไว้คงเดิม ก็จะเหลือแต่ เป็นจันวรี ต้นสนนี่ก็งามเลยแต่งสนถ้าแต่งแต่งได้จังซี่ แต่ว่าต้นสนต้นนี้เฮาก็ แต่งกิ่งใหม่เนาะแต่งกิ่งเพื่อจะให้เพิ่น ออกช่วงพุ่มได้ดีนี่ครับตัดเฮาก็ใส่เลื่อย ใส่เลื่อยมาบากออกนี่ แต่แต่งเป็นรูปทรงหยังเฮาก็ แต่งออกไปเนาะครับแต่งออกมาให้เพิ่นขยายออกมาส่วนข้างในเฮาจะตัดข้างในออก งองอกงอแงก <laughs> เป็นรูปศิลปะปันเขากวางเนาะ แตกหน้าแตกหลังเพิ่นใหญ่มากก็เป็นเขากวางเลย ข้างในก็แต่งคือกันข้างใน แต่ง เพื่อความสวยงาม แต่ก่อนบ่เห็นบ้านหลังนี้แต่ก่อนค่า ติดต้นไม้เนาะแต่ก่อนบ่เห็น ถางถางป่าออกแล้วเห็นต้นไม้เลยบัดนี้ นกคนก็มาอาศัยอยู่นำจังซี่แหละเนาะ เป็นป่าดอนน้อยๆป่าละเมาะดอกพี่น้องป่าละเมาะ นี่แต่เสียงนก นี่แต่เสียงนกบิน สวยงามนะครับธรรมชาติ สวยงามธรรมชาติของต้นไม้ จันวลีชาแนล มาอัปเดตสวนป่าสวนหย่อม ตอนตอนนี้ช่วงนี้ก็ช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงหาโมงครึ่ง หาโมงครึ่งกับสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วก็ แต่เว้นค่ำค่อยลงแล้วเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรงๆ จะมองเห็น มาทางนี้จะย้อนเสียงเนาะครับ <laughs> มาทางนี้แจ้งดีอยู่ ว่าใครมีรถเที่ยวปันไดเส้นนี่ เพราะว่าทางไปให้ไปหน้า ทางไปให้ไปหน้า คล้ายๆดอกไม้ เพิ่นกลายสีออกมาแล้วก็จะเป็นคือดอกไม้นี่ ต้นสนตัวนี้ก็งามอยู่นี่ต้นสนตัวนี้นี่ แต่งกิ่งออกไป พอดีช่วงใบไม้ผลิเพิ่นก็จะ แตกออกใบออกยอดมาเลยเนาะนี่เท่าแต่งไว้แต่ช่วงนี้ กลับมาเบิ่งบ้านห่างคือเก่าครับนี่ บ้านบ่มีคนอยู่ เสียงนกจะมานอนมั้งนี่ ยินแต่เสียงห้อง ตรงข้างล่างก็เป็นเฮ้าผัก อาจจะเป็นเฮ้าผักนะครับพี่น้องเฮ้าผัก อาจจะปลูกผัก ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่เลิกโมงเลิกงานแล้วนะครับเนาะหาโมงแรง อ่าช่วงหน้าหนาว อ่าช่วงหน้าหนาวก็จะเข้างาน อ่าสองโมงเช้า นะครับงานสวน เข้าสองโมงเช้าเลิกหาโมงเย็น ช่วงหน้าหนาวก็ลดเวลาทำงานลงไปอีก ทำงาน เพราะว่าตอนเช้าเจ็ดนาฬิกานี่เจ็ดโมงนี่ยังบ่ทันได้แจ้งเนาะครับจำเป็นก็ต้องลงหกโมง ถ้าหนาวมากครับน้ำน้ำงานหน้านี่เป็นน้ำแข็งเบิดเด้พี่น้องถ้ามีน้ำนี่ฝนตกมา เพราะว่าหน้าหนาวจะเข้ามานี่ ก็จะมีฝนตกแล้วก็หิมะ ตกลงมาเป็นน้ำเป็นอย่างน้ำอยู่ในงานหน้าจะเป็นน้ำแข็งทั้งวันเลย น้ำงานหน้า จะเป็นน้ำแข็ง ต้นนี้ยังคืองามแต่ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากช่องนี้ไว้อีกนะครับเนาะ สาวหนองคายพาเลาะเปลี่ยนเป็นจันวลีจันวลีชาแนลนะครับจันวลีชาแนล นะครับ ก็ฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกจักคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีการ เปลี่ยนแปลงชื่อช่องใหม่เนาะครับเนาะเป็นจันวลีชาแนลครับจันวลีชาแนล ขอขอบคุณ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะหรือว่าจันวลีชาแนลนะครับ เปลี่ยนมาเป็นจันวลีชาแนลต่อไป ก็ขอบคุณหลายๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้ ชมวิวทิวทัศน์ภูเขางามๆล้อมรอบ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับพี่น้อง สวัสดีครับ